สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับช่อง อาร์มโน Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา พามาดูเฟิร์นนะครับเฟิร์นชนิดหนึ่งนะครับผมได้มาซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็มี พี่เขาแบ่งปันมาให้นะครับ นี่นะฮะ ยังใส่แก้วอยู่เลยนะครับ ตอนโตเนี่ยใบของเขาก็จะแฉกสวยมากนะครับ คนละสายพันธุ์กันนะครับกับเฟิร์น ชนิดนี้นะครับ อันนี้ก็อีกอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็พบเจอได้ตาม ต้นปาล์มนะครับ แต่ต้นนี้เนี่ย ใบของเขาสวยมากนะครับเวลาแฉกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ายเขาลง กระถางกันกระถางก็เป็นกระถางไม้ที่ผมได้ ทำขึ้นมาเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เจ้าบอนสตูล ออกตามาแล้วนะครับ สวยสดงดงามเลย โอเคเดี๋ยวเราไป นำน้องใส่กระถางกันนะครับเฟิร์นชนิดนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนนะครับดูใบของเขา ดูความเฉกของใบของเขานี่นะฮะ โอเคไปกันเลย วัสดุปลูกนะครับก็มี กาบมะพร้าวสับนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับแช่น้ำมาประมาณ สามวันแล้วนะครับก็ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำไปประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ แล้วก็นี่ก็คือกระถางนะครับ กระถางที่ผมได้ทำขึ้นมาเองนะครับโดยเศษไม้นะครับที่เหลือจากที่บ้านนะครับ ก็มีคลิปอยู่นะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ก็ไปหาดูได้นะครับตามคลิปก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยนะ นะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมมาเปิดน้องกัน คือแบบใบของเขาเนี่ยครับ มาติดอยู่นี่นะครับ ติดอยู่นะครับ ชุบโอ้แข็งมาก นี่ อ้าวเลยนะครับ สภาพใบก็ถือว่า โอเคเลยนะครับสวยดี นี่ใบของเขาจะแฉกๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียม ขั้นตอนการปลูกของเรานะครับก็ ขุยมะพร้าว กาบนะครับไม่ใช่ขุย กาบนะครับ กาบมะพร้าวนะครับ นี่ ใส่ลงไปก่อนนะครับ รองก้นกระถางไปก่อน นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเท ต้นเฟิร์นลงมานะครับ ดูแบบ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือพี่เขาชำมาให้นะครับก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะครับ แบบเล็กนะครับ ดูเหมือนว่ากาบมะพร้าวของผมจะชิ้นใหญ่ไปนะครับแต่ว่า ก็ แต่ก็ได้อยู่นะครับ เพราะเดี๋ยวรากเขาก็จะรัดเองนะครับ มีเขาเยอะ เดี๋ยวเวลาเขาใหญ่เนี่ยนะครับรากเขาจะรัดกระถางไม้เองนะครับเพราะว่า กระถางไม้พวกนี้นะครับเป็นกระถางที่วัสดุนะครับทำมาจากธรรมชาตินะครับก็ เป็นมิตรกับต้นไม้กับสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอน นี่เสร็จแล้วนะครับง่ายๆประมาณนี้ ก็ จะได้เฟิร์น นี่ครับ จะได้เฟิร์นมาแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับสวยนะครับ ก็นำไปตกแต่งนะครับสวยงามเลยทีเดียว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กับช่อง อาร์มโน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ